อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อน้องอองลีครับ
วันนี้ออง
วันนี้จะมาเล่นเพลง Riley Row Twinkle แล้วก็คอนเสิร์ตกลางป่าครับ
โอ้โหสามเพลงเลย เล่นเป็นจังหวะสามช่าด้วยป่ะ อ่ะพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ฟังจังหวะดู หนึ่งสองสามอ้าว
ซอนมีมีเอ้ยถูกเหรอ เอาใหม่ครับ
เอาใหม่ หนึ่งสองสามล่า
ซอมีมีฟา
ฟา
โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่อีกทีหนึ่งเอาใหม่
ไม่คุ้นกับเพลง
ซอนมีมีฟาเลเลเอาใหม่นะเตรียมตัวนะอองลีอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
น้องอองลีครับ
วันนี้น้องอองลีจะมาเล่นเพลงอะไรครับ
ไลลี่โลทวิงเกิลแล้วก็คอนเสิร์ตกลางป่า
สามเพลงรวดเลยเอาแบบสามช่าเลย ดีป่ะอ่ะขอมือก่อนเพิ่มพลังก่อนไปอ่ะเตรียมตัว หนึ่งสองสาม
ซอนมีมีฟา
ฟา
เล เล
อ้าว
โดเรมีฟาซอน ซอน ซอนมีมี ฟาเรเร
โดมีโซ
โดมีซอซอโด ใช่ปะ
ต่อไปเพลง
ทวิงเกิลครับ
หนึ่งสองสามเริ่ม
โดโดซอนซอนลาลาซอน
อ่า
ฟาฟามีมี เลเลโด
อ่า
ซอนซอนฟาฟามีมีเล ซอนซอนฟาฟามีมีเล
อ่า
โดโดซอนซอนลาลาซอน ฟาฟามีมีเลเลโด
เพลงสุดท้าย
คอนเสิร์ตกลางป่าครับ
หนึ่งสองสามอ้าว
มีซอนซอนมีเลฟาฟาเลโดมีมีโดเลซอนซอน มีซอนซอนมีเลฟาฟาเลโด
มี
เล
เร
เลฟาฟา
มีเรมีโด เล
เล มีโดเลเลโด
สองสามไป
ลาลาลา โด ซอนซอนซอน
อ่า
ฟาฟาฟาซอนมีมีมี
ลาลาลา
ลาลาลาโด ซอนมีฟาเลโด
เรมี
เล
เร
มีโด เล เลโด
โอ้โหให้คะแนนตัวเองกี่คะแนนเต็ม10คะแนน
10 8
ให้8คะแนนเลยเหรอ เยอะไปเปล่า
8นะ
เดี๋ยวไปถามแฟนๆใน Facebook ดีกว่าเดี๋ยวคุณแบงค์เอาลง Facebook ดูซิว่าแฟนๆใน Facebook ให้กี่คะแนน
ไม่เอา
สวัสดีกันครับสวัสดีกันครับ
สวัสดีครับ
ขอคะแนนหน่อยขอคะแนนจากแฟนๆหน่อยเร็ว ขอคะแนนจากแฟนๆหน่อยเร็วว่าให้กี่คะแนนอ่ะ
อ้าว
ขอคะแนนหน่อย บอกขอคะแนนหน่อยครับมองกล้องสิ ขอคะแนนให้ผมหน่อยครับเดี๋ยวครูแบงค์
เอาคะแนนให้ผมนะครับ
พูดกับกล้องพูดดีๆพูดดีๆเออ
พูดแล้ว เอาคะแนนให้ผมนะครับ เขาห้ามเอาลงเฟซนะ
อ่ะ